เฮ้ย ไปไหนอะ
Help!
จากข้างบน
Watch out!
ฟังจริงอยู่
แต่ปลาควันแบบ
เดี๋ยวกูเองกูไหว
Thank you.
เดี๋ยวกูโชว์ ไม่ต้องเดี๋ยวกูโชว์
Watch out!
เดี๋ยวกูโชว์เด็กมันหน่อย
Watch out! Watch out! Watch out!
เฮ้ยช่วยกูด้วยเลย
นี่ไงมาแอบ
แล้วทำไมมึงไม่มาแต่แรก
ลงควัน
Watch out! Watch out!
ไหวพ่อกูพูดตอนไหน โอ้ยเฮียเอ้ย
ใจ ไอ้เจ้าเบอร์สี่นั่น โอ้ให้ปืนอะไรมาให้นี้ ปืนกลองป้องแป้งเหี่ยวเลย โอ้ยฟาร์มไปหมดแล้วทีนี้
มีร่องรอยการบวกกันเกิดขึ้น
จะส่งเกเร เกิดอยู่ใช้ให้คุ้ม ให้เกิดก็ต้องใช้ให้คุ้ม มาละมาละมาละ ระวังระวัง
ไหนไหน
ขึ้นมาแล้วไง หนีแล้วหนีแล้วไปฝั่งเบอร์สี่ กลับมาแล้ว
มันมาปะ
ที่เหลือไปไหนหมดวะน่าจะวับหมดแล้ว ขึ้นมาจะวับ
Watch out!
ต้องไปดู ไปเก็บของกัน เพราะว่าน้ำท่วมไปแล้ว
เฮ้ยมันมา น้ำท่วมหมดแล้วปะ
ท่วมแล้วท่วมแล้วน้ำท่วม
แล้วไงเรา
ต้องวับออกอย่างเดียว รถ ต้องวับออกมาแล้ว หอย หอยหอยหอย
ตังค์มันหมดแล้วมั้ง
หอยไม่ได้เปล่า
หอยมีของเยอะปะ
ไม่ ไม่มีของเท่าไหร่
ไปดีไปดี
เอาเก็บไม่ได้หรอ
เราเต็มแล้วเหรอ
มีอะไรแล้ว แค่เปิดธรรมดา
ไปดูหอยหน่อย
ตัวเอเคก่อน 15 ตัว15 ตัว
โอ้
สองคนรออยู่ไหนใช่ไหม เรียกว่ากระเบนไม่มี
เพื่อนบังวะ
ไง
นี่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  นี่นี่
เอาไปข้างล่างไหมอะ เอาไปข้างล่างแล้ว โอเค เอามา
Watch out! Watch out!
มาขึ้นมา ไม่เป็นอีกได้
Watch out!
มีแล้วตัวท้ายแล้ว
Awesome.
อยู่ไหนไปได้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 
ตอนนี้อยู่ไหนไม่รู้แล้ววะ
ไปไหน
I need consumables.
ช่วยเบอร์สองก่อน ช่วยเลยช่วยเบอร์สอง
สองดาวอ่ะ
น่าจะแอบอยู่
Thank you.
สักที่หนึ่ง ฮัลโหล ฮัลโหล
Watch out!
ร้อย
จงหมอบกราบลงไปซะ
เดี๋ยวเหี้ยไปหลบ
คำนับแด่ข้า
เออ ของไม่รู้ดี